ก็กราบสวัสดี นะครับ อาจารย์ทุกท่าน นะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ การต่อนกนะครับ ที่ชอบเล่นนกป่าร้อย นะครับ ผมพรานชัยหนุ่มนครพนม นะครับ ผมก็อยู่จังหวัดกำแพงเพชร นะครับอำเภอขานุวรลักษณ์สระบุรี นะครับ ก็มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ โทรมาหาผม นะครับโทรมาก็ 3-4 ท่านนะครับ บอกอาจารย์พรานชัย ผมอยากให้อาจารย์เปิดแบ่งนกชำนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ก็มีเวลานะครับ ก็ มาจัดตามคำขอเลย นะครับ แต่วันนี้นะครับจะเป็นนกชำ ที่ผม คัดเกรดแล้ว นะครับ จะเป็นนกในตำรานกหมาน นะครับ ก็ จะมาเปิดแบ่งในราคา มิตรภาพนะครับ ราคามิตรภาพ นะครับ5ใบแดงนะครับ หรือ500 บาท นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็นกต่อใหม่ที่ติดเฉลยแล้วนะครับ ก็500 บาททุกตัววันนี้ นะครับ ไปเริ่มตัวที่1กันเลยนะครับ นี่ครับผมจะย้อนแสงแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม ตัวกงหวายนะครับ ตัวนี้1กุกเสียงกลาง นะครับ ตัวนี้คารมดีเลย นะครับคารมนะครับ ตัวนี้คารมดีเลยนะครับ สายคารมนะครับ นี่ครับผมลายสวยสนับปีกแน่น นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับคารมเลยนะครับคารมดีตัวนี้1กุกเสียงกลาง นะครับ ตัวนี้นะครับ1กุกเสียงกลาง นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นนก เข้าพรรษา นะครับ เป็นนกเข้าพรรษา นะครับทำไมคนถึงได้นกเข้าพรรษา เพราะนกจะติดดีนะครับ ติดดีเข้าดี นะครับ นกเข้าพรรษานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ1กุกเสียงกลางนะครับคูเก่งคูถี่ นะครับ เจ้าหัวหนามนะครับขนนี่จะเป็นหนามเลย นี่ครับผม ไม่ต้องดิ้นลูกจะกลัวกล้องหน่อย ตัวที่สอง เป็นนกบัวแต้ม ทุกเส้นนะครับ1กุกเสียงกลาง คูเก่งคูทีสับคูดีตัวนี้ นะครับนี่ครับผมตัวที่สองนะครับคูเก่งคูทีนะครับ แล้วก็เป็นนกบัวแต้ม ทุกเส้น นะครับ สนับปีกนี้ ทีหนานี่ครับผม บัวแต้มทุกเส้นนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คารมดีนะครับ1กุกเสียงกลาง ไปใหญ่ นี่ครับผม นี่ครับผมคารมดีนะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมจะไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่านกเยอะ นะครับ เพราะว่านกเยอะมาก นะครับ นี่ครับกรงดำเอาลูกอ่ะ ตัวนี้หนึ่งกุกเสียงใหญ่ นะครับเสียงใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้นกป่าร้อยนะครับใหญ่มากเลย นะครับ ตัวนี้หนึ่งกุก เสียงกลาง นะครับเรียกคำคูคำนะครับตัวนี้เรียกคำคูคำนะครับ นี่ครับผมเอาวันนี้มาจัดแบบเด็ดๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งกุกเสียงกลางนะครับเป็นป่า นกเก่งนะครับนกต่อที่ผมไปทำก็ป่านี้แหละครับหนึ่งกุกเสียงกลางเอาลูกโดดขึ้นมาหน่อย นะครับส่วนตัวนี้เป็นนกสวยนะครับนกมงคล นะครับแล้วแต่คนเรียกนะครับตัวนี้เป็นนกสร้อยสังวาน นะครับสร้อยจะยาวลึกลงทางคอนะครับแล้วก็คิ้วจะขาว กระหม่อมแก้วนะครับเป็นนกเสียงกลางๆสองกุกนะครับตัวนี้ นะครับผมจะไปไวหน่อยนะครับ ตัวกรงนกหัวจุกนะครับ ไอตาโตนะครับสองกุก นะครับนกเข้าพรรษา นะครับนกเข้าพรรษานะครับ ไอสองกุกนะครับนกเข้าพรรษานะครับตัวนี้สองกุก ตัวนี้ดกมาในลูก ตัวนี้เป็นนก ต่อใหม่นะครับตัวนี้นี่ครับผม ดกมาในลูก มันจะย้อนแสงหน่อย นะครับตัวนี้ก็คารมดีนะครับตัวนี้ติดเฉลยแล้ว2ตัว นะครับตัวนี้เป็นนกต่อใหม่นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา500 บาท นี่ครับผมเดี๋ยวผม มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ พระอาทิตย์ลงพอดี นะครับเดี๋ยวผมจะไปหามุมกล้องก่อน นะครับ หามุมกล้องเอาลูกโชว์หน่อย นี่ไงครับ ตัวนี้ติดเฉลยแล้ว2ตัวนะครับ500 บาทตัวนี้ก็ คารมดีครับ คารมก็ใช้ได้นะครับหนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับเรียกเก่งเรียกถี่ตัวนี้ นะครับมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นนก ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นนกตัวใหญ่เอาลูกโดดเข้ามาหน่อย นะครับ นี่ครับผม เป็นนกทรงหัวปีตัวใหญ่ นะครับขาสั้นแข้งใหญ่ นี่ครับผมขาสั้นแข้งใหญ่ นะครับคามนี่เขียวปึดเลย นะครับเป็นป่าที่ผมมาทำนกต่อดีครับป่านี้ ลูกนี่ครับผมหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับขาสั้นแข้งใหญ่นี่ครับผม คามนี่เขียวปึดเลย เป็นนกทรงหัวปีนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นนกทรงหัวปีนะครับ ตัวนี้ เจ้าสร้อยดำ นี่ครับผม เจ้าสร้อยดำนะครับบัวแต้มทุกเส้น นะครับสนับปีกนี่ดำปึดเลย หาลูกมาโชว์ตัวหน่อย นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูนกตัวนกกันชัดๆนะครับนี่เจ้าสร้อยดำ หันสร้อยมาฝั่งโน้นหน่อยลูก นะครับมันจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับสร้อยคอจะดำ นกจะกลัวกล้องนะครับเพราะว่าไม่เคยถ่ายนี่ครับผมเจ้าสร้อยดำ บัวแต้มทุกเส้นนะครับนี่ครับผมสนับปีกนี้หนาเลย นะครับสวยๆเลยนะครับคามนี่เขียวปึด นะครับพอจะดำฝั่งทางนู้นนะครับมองไม่ค่อยเห็น นกมันโดดนะครับ ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็หนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับตัวนี้หนึ่งกุกเสียงกลางนะครับนี่ครับผม นะครับเป็นนกหัวเล็กนะครับคองูสิงตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสนับปีกหนาๆเลย นกก็จะนิ่งแล้วทุกตัวนะครับหนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับ อันนี้นกต่อใหม่นะครับติดเฉลยแล้ว2ตัว นะครับหนึ่งกุกเสียงเล็กไปกลาง นะครับเป็นนกโล่งนะครับนกโล่งไม่มีคารมนะครับแต่ก็หมาน นะครับใจเกินร้อยสู้ทุกนกนะครับนกอะไรเข้าคูหมดสู้หมด นะครับเหยี่ยวนกกระปูด นกเอี้ยงนกอะไรนะครับคูหมดนกตัวนี้ นะครับที่ผมโพสต์ขายไป1,000วันนั้นนะครับนี่ครับยังอยู่ครับผมเสียงเล็กไปกลางนกโล่ง นะครับติดนกแล้ว 2-3 ตัว นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นนกทรงสวย นะครับหนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับเป็นป่านกต่อเก่งผมนะครับเป็นป่าที่นกขึ้นเร็วครับแล้วก็เป็นต่อนะครับจะคัดสรรมาเลย หนึ่งกุกเสียงกลางนะครับคู่ทีๆเลยตัวนี้นี่ครับผม ไปดูทีเด็ดกันอีกนะครับมีเยอะครับผมวันนี้มาเปิดแบ่ง นกชำหมดเลยนะครับหน้าหนาวเอาไปฝึกเล่นได้เลยนะครับหน้าหนาว นะครับไปฝึกเล่นได้เลยนะครับ พร้อมทุกตัวแล้ว ตัวกรงดำตัวนี้ก็สายคารมไม่ควรพลาดนะครับคารมดีเลย นะครับหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับคารมดีเลย นี่ครับผม นะครับ นกจะ นี่ครับนก หางจะเพิ่งจะงอกนะครับเห็นนะครับ คารมดีเลยนะครับตัวนี้ นะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับข้างล่างเจ้าตัวนี้ตัวรักเลย ว่าจะปั้นนะครับก็มาแบ่งครับ สองกุกห้อยเสียงเล็กไปกลางนะครับก็คารมดีเลยตัวนี้ นะครับคูทีคูเก่งนะครับตัวนี้คารมดีนะครับสองกุกห้อยเสียงเล็กไปกลาง นกจะนิ่งแล้วนะครับเอาลูกอ่ะนี่ครับ ตอนแรกว่าจะปั้นนะครับก็มีคนชอบก็ไปเลยครับนี่ครับนกจับได้นะครับนกนิ่งนี่ครับ นี่ครับผม ว่าไงลูก ใครจะโชคดีนะครับ มาดูตัวทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ สองกุกเต็ม นะครับตัวนี้ โยนคูนะครับคารมโยนคูนะครับคูเก่งคูทีนะครับคูบ้านะครับตัวนี้คูบ้าคูเก่งคูทีเลย มีอ่างหลงหนึ่งคำนะครับคูอ่างนะครับคูอ่างอ่างหลงหนึ่งคำ นะครับคูเก่งคูทีนะครับอ่างหลงหนึ่งคำ โยนคูนะครับตัวนี้ก็ ทีเด็ดอีกตัวหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวที่ตรงนี้นะครับ 2กุกเต็ม นะครับเสียงกลาง นะครับ2กุกเต็มนะครับเป็นนกต่อใหม่นะครับติดเชยแล้ว2ตัวนะครับก็500 บาท กำลังผัดหางนะครับเห็นนะครับหางกำลังงอกผัดขนครับช่วงนี้นกผัดขนเยอะ นะครับ500 บาท นะครับขาลมก็บางๆนะครับตัวนี้ มาจัดแบบเต็มสูบเลยวันนี้นะครับจัดแบบเต็มสูบเลย เอาแบบเด็ดๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็1กุกนะครับเสียงกลาง นะครับเป็นนกตัวใหญ่ทรงหัวปีอันนี้ครับสนับปีกแน่นๆเลย นี่ครับผม เป็นนกหวงหางนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับผม นี่ครับผม กรงในนะครับเอาลูกอ่ะ โอ้โหอันนี้มันนกเขาหรือนกเขาใหญ่หรือนกเขาชวา <laughs> นะครับเจ้างิ้วหลอดนะครับหนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่ นี่ครับผมไม่ต้องกลัวลูกยกปีกโชว์เลยนี่ครับเจ้างิ้วหลอดนะครับตัวนี้หนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่ นะครับนกเขาหรือนกเขาใหญ่หรือนกเขาชวา <laughs> นะครับตัวนี้เจ้างิ้วหลอดชอบนะครับตัวนี้โอ้โหตั้งแต่เล่นมาตัวเล็กมาก ลูกโดดขึ้นมาหน่อย นะครับแต่เสียงก็ ค่อนข้างกลางไปใหญ่เลยนี่ครับหนึ่งกุกนี่ครับเจ้างิ้วหลอด นะครับนี่ครับเจ้างิ้วหลอด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนกต่อที่เก๋าเกมแล้วนะครับยังไม่เปิดแบ่งนะครับนกต่อที่เก๋าเกม นะครับ ถ้ามีอาจารย์ท่านใดนะครับ อยากได้ นกมงคลนะครับนกมงคลตัวนู้นครับ มีริวตันสามกุก เทพนม นะครับสามกุกเต็มนะครับเทพนม นะครับนกมงคลหน้าม้าหมากลุก นะครับ ก็แบ่งนะครับแต่ผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ แล้วก็นกต่อที่เก๋าเกม นะครับเก๋าเกมนะครับติดนกเยอะแล้วนะครับก็ ไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่ถ้าท่านสนใจนะครับท่านก็ ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรผมได้เลย นะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับโทรก่อนได้ก่อน นะครับวันนี้เอาทีเด็ด มาเปิดแบ่งไปเลย นะครับเพราะว่าฝึกคนเดียวก็ไม่ไหวครับเพราะว่านกเยอะนะครับนกเต็มหน้าบ้านเลย นะครับนี่ครับผมนกเยอะมากนะครับก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับทั่วประเทศไทยเลย นะครับที่ท่านได้ ซื้อนกนะครับซื้อนกแบ่งนกกับผมไป นะครับก็ขอให้ครอบครัวท่านชีวิตท่านนะครับก็อย่าเจ็บอย่าจน นะครับร่ำรวยมีเงินทอง ทุกท่าน นะครับผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับสไตล์ผมก็ใจแลกใจนะครับถ้าท่านเชื่อใจก็โทรมาได้เลย นะครับแต่ผมเล่นนกป่าร้อยนะครับผมไม่เพาะ ไม่เลี้ยง นะครับ ไม่เพาะไม่เลี้ยงนะครับ แล้วก็นกมงคลก็จะหาที่ป่าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการเพาะ นะครับ ผมจะเล่นแต่ของแท้อย่างเดียวนะครับ จากป่าอย่างเดียว นะครับ ไม่มีการเพาะการเลี้ยงนะครับเซียนแถวนี้ก็จะรู้ดี นะครับ โอเคนะครับ ผมก็อัดคลิปมา 12 นาทีแล้วครับ เพราะว่าใช้เวลาโหลดนาน นะครับ ก็ จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ นะครับมาดูเนี่ย ตัวนี้อีกครับนกโล่งนะครับ นกต่อใหม่ แต่สู้ทุกนกนะครับ <laughs> นกเหยี่ยวนกกระปูดนกอะไรเข้าสู้หมดนี่ครับตัวนี้ นี่ครับผมนกโล่งนะครับ อันนี้วงนอกดีวงในดีนะครับ ดีทั้งวงนอกวงในเลย นะครับเอาลูกอ่ะนะครับแต่ผัดขนนะครับนี่ครับสนับปีกหนาๆเลย นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม